ทิ้งชีวิตที่อเมริกากลับไทยถาวร ดาราหนุ่มไปอยู่อเมริกา2 ปี เปิดสาเหตุกลับมาเมืองไทย สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้กลับมาอยู่ดูแลคุณผู้ชมในคลิปนี้อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ รายการคุยแซ่บโชว์วันนี้คุยกับเจจินไตและบีอิสรวรรณพร้อมด้วยลูกสาวน้องพลอยเจ ที่ตอนนี้ค่ะทางครอบครัวกลับมาอยู่ที่ไทยถาวรแล้วค่ะ พร้อมเปิดชีวิตครอบครัวหลังจากไปตั้งรกราก ใช้ชีวิตที่อเมริกานานกว่า 2 ปี บอกเลยว่าเกือบทำให้ชีวิตครอบครัวไปไม่รอด เผยสาเหตุอะไรที่ทำให้ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย ครอบครัวนี้อยู่มาวันหนึ่งตัดสินใจย้ายจากเมืองไทยไปอยู่อเมริกา เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นถึงไปกันทั้งครอบครัว เจจินไตเผยว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เรื่องแรกคือโควิด บีบอกว่าตอนนั้นลูกเรียนออนไลน์อย่างเดียวอยู่บ้านมามากกว่า 6 เดือน มานานจังเลยสงสารลูก เจเผยว่าพออยู่ในออนไลน์เขาไม่มีสมาธิที่จะเรียนออนไลน์ เพื่อนที่อยู่อเมริกาก็เลยแนะนำว่าให้ลองมาเรียนที่อเมริกา เพราะที่อเมริกามันผ่านช่วง peak ของโควิดแล้ว เด็กๆที่เรียนที่นั่นสามารถไปโรงเรียนได้แล้ว แต่ที่ไทยกำลัง peak เลย เราก็คุยกันว่าเราจะไปลงทุนทำอะไรได้บ้าง เราเคยทำร้านอาหารอยู่แล้วงั้น เราไปลงทุนที่นั่น เราสามารถใช้วีซ่า E2 ลูกก็จะไปเรียนที่นั่นได้ ก็เลยตัดสินใจไป เริ่มแรกเลยคือการศึกษาของน้องพลอยเจ ใช่เขาไม่สามารถที่จะอยู่กับจอได้ เขาไม่มีสมาธิที่จะเรียนออนไลน์ได้ จากเรียนออนไลน์เป็นออกนอกบ้านไม่ได้แล้ว ห้างปิดสวนสาธารณะปิด เราไม่มีกิจกรรมอะไรแล้ว งานก็ถูกระงับไปเรื่อยๆ วางแผนณตอนนั้นเห็นว่ามีละครค้างอยู่ ตอนนั้นถ่ายอยู่ 8 เรื่อง เราแจ้งทางผู้จัดหมดเลยว่าผมมีเวลาอีก 10 เดือน ผมจะบินไปวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะ ให้เวลา 10 เดือนเลย เพราะช่วงนั้นพอเริ่มถ่ายกองก็ทำงานกันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมีนักแสดงคนนี้ติดคนนั้นติด พอติดก็ต้องกักตัว 14 วัน เราก็ต้องมีไทม์ไลน์ที่ต้องเดินทางก็เลยแจ้ง สุดท้ายเขาก็ปรับบทให้ผมตายหมดเลย 6 เรื่อง เรื่องหนึ่งตกตึก อีกเรื่องหนึ่งบู๊โดนไม้แทงอก อีกเรื่องหนึ่งก็โดนอีก อีกเรื่องก็รถชน จะกลับมาอยู่เลยหรือจะกลับมาแค่ซัมเมอร์เฉยๆ เจเผยว่าตอนแรกตั้งใจมาซัมเมอร์เฉยๆ สุดท้าย แม่ผมได้ยินจากน้องมาเรื่อยๆว่าไม่สบาย บีก็มีแค่คนเดียวเราก็มาตัดสินใจกันเอาเองว่าเอายังไงถ้าไปรอบนี้ อย่างที่บอกมันต้องไปยาวเราเป็น partner กับหุ้นส่วนอื่นๆ ตั้งใจว่าเราอยากจะมีร้านมีธุรกิจของเราแบบ 100% ถึงขั้นต่ำในการอยู่ต้องมี 5 ปี ต้องตัดสินใจคิดว่าเอายังไงดี พอมาถามพลอยเจ พลอยเจไม่อยากไปแล้ว อยากอยู่นี่งั้นก็จบเลย บีบอกว่าพอกลับมาเจอครอบครัวคุณยายคุณย่าเขาคงอบอุ่น เขาคงมีความสุขมีเพื่อนที่นี่ไม่อยากกลับไปแล้วพลอยเจเพราะอะไรถึงไม่อยากกลับไปที่นู่น หนูไม่อยากโดนเพื่อนแกล้งค่ะ เลยตัดสินใจบินกลับอเมริกาแล้วเคลียร์ทุกอย่าง เจบอกไม่ได้กลับเลย เพื่อนเขาก็ส่งของมาชิปปิ้งมาอลังการเยอะแยะไปหมด